สวัสดีครับทุกคนนะครับ เจอกันวันหยุดนะครับ วันหยุดนี้นะครับ คิดอยากจะกินก้อยขมๆนะครับ ก็เลยนัดกับเชฟเจมส์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านนะครับ ลาบยโสลุงอ้วนนะครับ ผมวันนี้นะครับก็มาแต่เช้าเช่นเคยครับ ถ้ามาสายกว่านี้นะครับ บอกเลยครับไม่มีที่นั่งแน่ๆครับผมนี่ขนาดคิดว่าผมมาแต่เช้าแล้วนะครับ ทุกคนยังมีคนมาก่อนพวกเราอีกนะครับผม มาครับทุกคนเราก็ไม่รอช้านะครับ เมนูวันนี้ก็จะมีคอหมูย่างก้อยขมต้มแซ่บนะครับแล้วที่ขาดไม่ได้คือก้อยขมๆนะครับทุกคนถ้ามาช้าก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากๆนะครับ ทุกคนมาครับอาหารเราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับนี่ครับน้ำตกหมูส้มตำนะครับต้มแซ่บเครื่องในแบบขมๆนะครับ แล้วก็เนื้อแดดเดียวนะครับตับหวานนะครับ แล้วก็ทีเด็ดของเราอยู่ตรงนี้ครับทุกคนก้อยขมๆนะครับนิ้วมือไม่แดงไม่มีแรงทำอะไรครับทุกคนมาครับกินข้าวน้ำกันครับทุกคนจวด
ไม่เอาดิบเนาะ
ใส่เยอะ ใส่เยอะ
เยอะกันนะ
ใส่เยอะ
ลาบโดยเฉพาะ
ต้องนึ่งใหม่ ดูว่า
ขอบคุณให้
บ่มีพูดง่าย
หมดแล้ว
ขอบคุณให้
กินแบบเอียงข้างมองไม่เห็นอ่ะ
ไม่
อร่อยเลย อยู่มือบอก
อร่อย